อ่ะโอเคครับคลิปนี้มาพบกับ พระพุทธศาสนาในเริ่มในหน่วยที่สามนะครับนักเรียนนะครับ ก็ตามสัญญาครับครูจะไล่อัดคลิปให้มันทันเนื้อหานะครับเพราะว่าตารางสอนออนไลน์เราลดเวลาเรียนลงเพราะฉะนั้นก็จะมีคลิปออนไลน์เพื่อให้เราได้กลับมาเรียนทบทวนนะครับผม ตอนนี้คือมันเป็นช่วงหลังกลางภาคแล้วเนาะคลิปพวกนี้ก็คือจะเป็นคลิป เนื้อหาก่อนกลางภาคทั้งหมดเลยนะครับก็อยากให้นักเรียนทุกคนได้เข้าไปดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครูขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนะครับ อึ๊บ อ่ะ โอเคนะครับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ หลักธรรมคำสอนของศาสนาทุกศาสนานะครับ คือ เป็นสิ่งที่ เป็นเครื่องชี้นำเป็นเครื่องที่นำ นำพานะครับให้มนุษย์เนี่ยมี จุดยึดเหนี่ยวนะครับจุดรู้จุดสั่งสอนว่าเราจะต้องทำอะไรจะต้องปฏิบัติตนแบบไหนนะครับโดยโดยอ่าอย่างหลักศาสนาของเรานะครับศาสนาพุทธก็คือเขาบอกว่า อ่าเขาบอกว่าหากปราศจากหลักธรรมคำสอนแล้วก็เปรียบเสมือนไม่มีศาสนาสำหรับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบและนำมาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์นะครับเพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นในโลกอ่าคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้คิดนะครับแล้วก็นำมาสั่งสอนมาเผยแผ่ให้กับให้กับมนุษย์ทั้งหมดเงี้ยนะครับ ดังนั้นครับการศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงถือเป็นสิ่งสำคัญมาก สิ่งสำคัญมากนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตในสังคมนะครับ อ่ะ ครูจะไปไวนะครับอ่ะอย่างแรกเรารู้อยู่แล้วนะครับพระรัตนตรัยพระพุทธก็หมายถึงตัวพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเป็นบุคคลที่จริงๆท่านเป็นมนุษย์ธรรมดาที่แสวงหาหนทางหลุดพ้นแสวงหาหนทาง ตัดขาดจากกิเลสตัณหาต่างๆนะครับนะครับนั่นคือศาสดาของศาสนาพุทธเพราะศาสนาเราไม่มีเทพเจ้านะ อ่าหลายๆศาสนาเนี่ยก็คือจะมีก็จะมีศาสดาเหมือนกันแต่ศาสดาเนี่ยอาจจะบอกว่ามีพระเจ้านะครับมาบอกมาสอนตนแล้วให้ตนเนี่ยนำมาเผยแผ่แก่มนุษย์แต่ศาสนาเราไม่ใช่ศาสนาเราไม่ได้มีเทพมีเทพเจ้าหรือใครมาบอกนะครับพระพุทธเจ้าท่านฝึกท่านนั่งฌานสมาธิท่านพยายามคิดหาวิธี แล้วก็ แล้วก็ได้หนทางแห่งการหลุดพ้นมานะครับก็คือศาสนาพุทธของเรานั่นเองนะครับ พระธรรม พระธรรมก็หมายถึงคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้านะครับจะมีสัญลักษณ์ของเรานี่คือเสมาธรรมจักรนะครับแบบนี้คือเรียกว่าเสมาธรรมจักรอ่า นี่คือพระธรรมนะครับต่อมาครับพระสงฆ์ ต่อพระสงฆ์นะครับก็คือบุคคล อ่าบุคคลที่เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าจนมายุคปัจจุบันเราก็มีพระสงฆ์อยู่นะครับซึ่งหลายๆครั้งเราดูข่าวอาจจะมีพระสงฆ์ที่แบบทำผิดกิเลสผิดศีลผิดข้อปฏิบัติบ้างก็ อย่าไปอย่าไปใส่ใจกับสิ่งเหล่านั้นอย่าไปใส่ใจไม่ถึงไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าไม่สนใจนะครับหมายถึงว่าอย่าไปยึดว่ามีคนทำผิดหนึ่งคนแล้วที่เหลือจะแย่ทั้งหมดนะครับคือศาสนาพุทธเนี่ยหลักธรรมยังไงมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ตัวพระสงฆ์ก็คือมนุษย์เนี่ย ทุกคนเนี่ยยังมีกิเลสตัณหาอยู่การบวชเป็นพระก็เปรียบเสมือนนักเรียนเข้าไปเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งวัดก็คือโรงเรียนพระก็คือนักเรียนเพราะฉะนั้นให้มองภาพง่ายๆนักเรียนจะมีทั้งคนที่ดีคนที่ไม่ดีคนที่ทำได้คนที่ทำไม่ได้นะครับพระก็เหมือนกันการบวชเป็นพระสงฆ์ก็เพื่อฝึกตัวเองให้บรรลุพระอรหันต์นะครับให้เหมือนกับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีทั้งพระดีและพระไม่ดี เราก็เอาแต่คำดีๆหลักธรรมดีๆที่มันสอนให้เราเป็นคนดีให้ใช้ชีวิตเนี่ยมาจำนะครับ อ่ะ หลักธรรม แรกเรื่องแรกครับจะมีธรรมคุณหกก็คือสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกอันนี้เราเคย สวดอยู่แล้วแต่ละหลักธรรมมีความหมายนะแต่ละหลักธรรมมีความหมายอันนี้ผ่านไปนะครับ ต่อมาครับอริยสัจสี่อ่าอันนี้ที่ต้องที่ต้องสำคัญก็คือ เป็นหลักธรรม หัวข้อมวลรวมหัวข้อใหญ่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการเป็นหลักคำสอนของศาสนาพุทธมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ อ่ะทุกข์หนึ่งครับธรรมที่ควรรู้ อ่ะควรรู้อะไรความจริงความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจทุกข์ที่เรามีเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรกับใครใครทำให้เกิดทุกข์อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะครับ ซึ่งหลังจากหาสาเหตุ แล้วก็จะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับกับอ่าทุกข์นะครับก็อย่างขันธ์ห้านะครับ ต่อมาครับขันธ์ห้าสมมุติเรารู้แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เราต้องหาหาสาเหตุของทุกข์อ่ะขันธ์ห้าก็คือองค์ประกอบของชีวิตมีห้าประการนะครับรูปเวทนาสัญญาอ่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอ่านะครับพอรูปทั้งหมดเนี่ยส่วนที่เป็นร่างกายที่มองเห็นเวทนาเวทนาในศาสนาพุทธคือความรู้สึกนะครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นมีสามอย่างคือสุขเวทนาทุกขเวทนาและก็อุเบกขาเวทนา คือความสุข คือเวทนาคือความรู้สึกสุขเวทนาคือรู้สึกมีความสุขทุกขเวทนาคือรู้สึกมีความทุกข์อุเบกขาคือการวางเฉยรู้สึกเฉยเฉยรู้สึกวางเฉยนะครับสัญญานะครับคือกำหนดหมายรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นรูปรสกลิ่นเสียงและอารมณ์นะครับ ก็คือการสัมผัสการรับรู้การ ได้กลิ่นได้ได้รสอย่างเงี้ยนะครับ สังขารสังขารในที่นี้คือสิ่งปรุงแต่งจิตเป็นผลรวมของการรับรู้คือเรามองเห็นคนนั้นสวยคนนั้นไม่สวยคนนั้นแก่คนนั้นหนุ่มคนนั้นขาวคนนั้นดำอันนี้คือสังขารเขาเรียกว่าสิ่งที่ปรุงแต่งจิตให้เราคิดไปอย่างนั้นนะครับต่อมาวิญญาณครับการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า อาจจะต่อ อ่ะทีนี้มาดูวิญญาณนะครับเราเรียกแผนผังแสดงวิญญาณหกนะครับ หนึ่งครับโสตวิญญาณ โสตวิญญาณคือหูได้ยินจักขุคือตาครับมองเห็น คานวิญญาณคือจมูก ชิวหาวิญญาณก็คือปากนะครับ มโนวิญญาณคือเรื่องของจิตใจความคิดแล้วก็กายวิญญาณก็คือร่างกาย อ่ะต่อมาครับอายตนะจุดเชื่อมต่อระหว่างขันธ์ห้ากับสิ่งที่อยู่นอกตัวเรานะครับ อายตนะเขาเรียกว่าจุดเชื่อมต่อระหว่างขันธ์ห้ากับสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวเราเนาะอายตนะก็จะมีสองแบบคืออายตนะภายในกับอายตนะภายนอก อ่ะทีนี้อายตนะภายในคืออะไรภายในคืออยู่กับตัวเราก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่พูดไปเมื่อกี้ขันธ์ห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเรียกว่าจักขุหูโสตจมูกคานลิ้นชิวหากายก็กายร่างกายใจก็คือจิตใจนะครับอายตนะภายอ่าอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกคืออะไร ก็คือสิ่งที่เชื่อมต่อกับอายตนะภายในเช่นตาก็มองเห็นรูปอ่า หูก็ได้ยินเสียง จมูกก็ได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกาย ก็คือการสัมผัสใจก็เรื่องของอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นภายอายตนะภายในและภายนอกจะเชื่อมกันอยู่นะครับ สมุทัยครับต่อมาครับสมุทัยธรรมที่ควรละ คือความจริง ของการเกิดแห่งทุกข์คือเรารู้แล้วว่าเราทุกข์เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่ ทำให้มันเกิดทุกข์อ่า ความทุกข์ที่เกิดจะต้องมีสาเหตุไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วฉันร้องไห้ฉันมีความทุกข์ทุกความทุกข์ทุกความรู้สึกจะต้องมีเหตุต้องมีสาเหตุนะครับต้องมีเหตุผล ซึ่ง ในในการใช้หลักธรรมในเรื่องของสมุทัยเนี่ยก็จะมี สามอย่างก็คือหนึ่งสมบัติสี่วิบัติสี่และก็อกุศลกรรมบทสิบอบายมุขหกนะครับคือหลักธรรมสามอย่าง อ่ะทีนี้มาดูหลักธรรมนะครับหนึ่งครับ หลักกรรมคือกฎแห่งกรรมเป็นคำสอนของศาสนาพุทธผลของกรรมมีทั้งหมดในชั้นและนอกอาช่างมันนะครับเราเรียกว่าวิบัติคือหลักกรรมเนี่ย มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นผลจากการกระทำของเรานะครับผลกรรมก็มีทั้ง อ่านี่เขาบอกผลกรรมมีทั้งชั้นในและชั้นนอกหรือทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีอ่าถ้ากรรมดีเราจะเรียกว่าสมบัติถ้ากรรมไม่ดีเราจะเรียกว่าวิบัตินะครับทีนี้มาดูกรรมดีคือสมบัติสี่มีสี่อย่างนะมีอย่างละสี่สมบัติสี่ก็จะมีคติสมบัติเกิดในภพหรือประเทศที่เจริญเช่นเกิดมามีครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตาเกิดมาไม่ได้อยู่ในยุคสงครามเกิดมาไม่ได้ลำบากเป็นขอทงขอทานไม่ได้ร่างกายพิกลพิการเกิดมามีข้าวให้กินครบสามมื้อมีที่นอนหลับ อ่าอย่างที่เราเกิดมาที่เราได้เรียนหนังสือเนี่ยเราถือว่าเราเกิดในสิ่งในภพที่เจริญนะครับในประเทศที่เจริญแล้ว ต่อมาครับอุปธิสมบัติคือเกิดมามีร่างกายที่สง่างามแข็งแรง ครบสามสิบสองก็นั่นคืออุปธิสมบัติแล้วต่อมาครับการสมบัติคือเกิดในสมัยบ้านเมืองสงบสุข ต่อมาแล้วก็ประโยคสมบัติก็คือการทำให้ครบถ้วนอย่างต่อเนื่องนะครับคือ ไอการสมบัติเนี่ยที่ครูไม่พูดมากเพราะว่าบ้านเราไม่ได้มีสงครามขนาดนั้นแต่ในยุคปัจจุบันก็อาจจะมีเรื่องของการชุมนุมประท้วงก็ค่อนข้าง แต่ก็ยังน้อยไม่ถือว่าไม่ถือว่าอยู่ในยุคที่แบบอย่างอัฟกันอย่างเงี้ยอัฟกานิสถานที่มีการสู้รบฆ่าลา ฆ่าฟันกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนประโยคสมบัติเนี่ยคือถ้าเกิดในสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องทำให้มันดีต่อๆไปอ่าหรือทำให้มันเจริญขึ้นนะครับต่อมาครับกรรมกรรมไม่ดีหรือวิบัติสี่นะครับหนึ่งครับคติวิบัติเกิดในภพหรือประเทศที่ไม่เจริญประเทศอดอยากอย่างแอฟริกาที่เด็กผิวดำตัวผอมๆมีแต่กระดูกดื่ม น้ำกินก็แทบจะไม่มีน้ำสะอาดไม่มีใช้อย่างเงี้ยนะครับอุปธิวิบัติ นะครับ คือคำหน้าเหมือนกันหมดเลยเปลี่ยนแค่สมบัติกับวิบัตินะครับอุปธิวิบัติก็มีร่างกายพิกลพิการไม่สง่างามการวิบัติก็เกิดในบ้านเมืองที่มันทุกข์เข็นซึ่งหลายๆคนบอกว่าปัจจุบันบ้านเราเป็นการวิบัตินะครับเกิดในยุคที่มีความทุกข์เข็นจากโรคติดต่ออืมใช่ทำให้ทุกข์จริงๆนะก็ถือว่าเป็นการวิบัติได้แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ประโยควิบัติก็คือการทำ ไม่ครบถ้วนไม่ต่อเนื่อง ก็คือบางคนเกิดมาไม่ดีแล้วก็ไม่ทำให้มันดีขึ้นหรือคนที่เกิดมาในที่ที่ดีแต่ไม่ทำให้มันดีขึ้นทำให้มันแย่ลงอันนี้จะเป็นประโยควิบัตินะครับ อ่ะ อ่ะอย่างเงี้ยตัวอย่างแสดงให้ถึงเห็นถึงการเกิดในที่ต่างๆเกิดในที่ที่เจริญมีการศึกษามีสติปัญญามีความรู้ เป็นคนซื่อสัตย์ผู้ปกครองดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาครับอกุศลกรรมบทสิบนะครับทางแห่งอกุศลกรรมหรือทางแห่งความชั่ว คล้ายๆศีลห้าแต่แบ่งออกมาก็คือศีลห้าแหละแล้วแบ่งออกมานะครับ ก็มีปาณาติกรรมชั่วทางกายจะมีสามอย่างคือปาณาติบาตอทินนาทานแล้วก็กาเมสุมิจฉาปานาก็เรื่องของการห้ามฆ่าสัตว์อทินนาก็เรื่องของการลักทรัพย์ กาเมก็เรื่องของการประพฤติผิดทางกามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้รู้อยู่แล้วครูไม่อธิบายมากต่อมาครับกรรมชั่วทางวาจา ก็คือคำพูดมุสา มุสาอะไร มุสาก็แปล อ่ามุสาก็คือพูดคำหยาบอย่างนี้นะครับสุนวาจาปีสุนวาจาเป็นคำพูดที่ทำให้คนแตกแยกเออทำให้คนแตกแยกกันนะครับนั่นคือปิสุนวาจา ทำให้เกิดขัดแย้งกันทำให้คนทะเลาะกันอย่างเงี้ย พลุสวาจา คือคำหยาบ อืมคำหยาบคาย ต่างๆนั่นคือพลุสวาจานะครับต่อมาครับอ่ะต่อมาครับสัมผัปปะ สัมผัปปาปะ สัมผัปปาปะคือพูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยเปื่อยพวกเนี้ยเออนะครับต่อมาครับ กรรมชั่วทางใจกรรมชั่วทางใจอย่างแรกอภิชยาครับไม่ใช่ไม่ใช่อภิชยาอภิชาเออครูสะกดผิดอภิชาทางใจคือเรื่องของความโลภ นะครับความโลภพยาบาทล่ะพยาบาทตรงตัวเลยพยาบาทคือผูกใจเจ็บแค้นนะครับการแก้แค้นคือ คือมีความพยาบาทในจิตใจอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต่อมาครับมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิก็คือความเห็นผิดเหมือนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวที่เคยสอนไปหน่วยที่แล้วนะครับคือความเห็นผิดความเห็นที่ผิดจากทำนองคลองธรรมผิดจากศีลธรรมอันดีงามอย่างเงี้ยนะครับอ่ะต่อมาครับอบายมุขหกก็ทางแห่งความเสื่อมมีหกประการประการแรกคือติดสุราของมึนเมาอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยก็ทำให้เสียทรัพย์เกิดการทะเลาะวิวาทเป็นบ่อกเกิดแห่งโลกอย่างเงี้ยทุกอย่างนะครับ คือส่วนใหญ่คนเวลาเมาจะไม่มีสติพอไม่มีสติมันก็จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลายๆคนถ้ากินแบบรู้จักพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาคือ คือขอแค่ไม่สร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาพูดถึงคนที่ติดสุราถึง นะครับ ต่อมาครับชอบเที่ยวกลางคืนเอ้ยบางคนบอกว่าชีวิตฉันนี่ฉันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ก็อันนั้นก็คือไม่มีปัญหาแต่กับคนที่แบบ อ่ะอย่างเงี้ยบอกเป็นการไม่รักตัวมันก็จะมีหลายรูปแบบใช่ไหมเที่ยวแบบไหน เป็นการไม่รักลูกเมียหรือครอบครัวเช่นโกหกเมียโกหกแฟนโกหกพ่อแม่เพื่อไปเที่ยว อ่าเป็นการไม่รักษาทรัพย์สมบัติการไปเที่ยวมันต้องใช้เงินอยู่แล้วบางคนไม่มีเงิน ไม่ได้มีเงินที่แบบ จะปรนเปรอตัวเองขนาดนั้นอ่ะเออคุณไม่ได้บอกคนไปเที่ยวใช้เงินของตัวเองเขาเป็นเรื่องที่ผิดนะถ้าเขามีพร้อมเขาไปเที่ยวเขาไม่เดือดร้อนไม่เป็นไรแต่บางคนเดือดร้อนเยอะกู้หนี้ยืมสิน คนก็ยังก็ยังกู้ก็ยังยืมแต่ก็ยังหาเงินไปเที่ยวอีกอย่างเงี้ยแทนที่จะเอาเงินไปใช้ จ่ายไปใช้หนี้เขาอย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่รักษาทรัพย์สมบัติต่อมาครับเป็นที่ระแวงสงสัยของผู้อื่น คือในยุคสมัยก่อนค่านิยมก็มองว่าคนไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยก็จะเอ้ยต้องมองแล้วว่าผู้หญิงคนนี้อ่าอย่างงู้นอย่างนี้แต่ในยุคนี้ก็ ก็ก็ว่าตามตามยุคสมัยนะครับนะต่อมาครับเป็นเป้าให้เขาใส่ความ อืมเป็นที่มาของความเดือดร้อนนานาชนิด เดือดร้อนยังไงเช่นไป เวลาเมาไปเจอกันในที่กลางคืนบางทีผู้ชายก็ไปได้ กับผู้หญิง ในผับในร้านเหล้าอย่างเงี้ย อ่าทั้งๆที่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วก็อาก็อาจจะผิด กับที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ชอบเที่ยวดูการละเล่นเอ้ยอันนี้มันผิดยังไงอ่ะ คือสมัยก่อนบางคนไม่ทำมาหากินเลยเที่ยวอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เป็นคนไม่มีความน่าเชื่อถือไม่เอาการเอางาน ต่อมาครับติดการพนันอันนี้ไม่ดีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เมื่อชนะย่อมก่อเวรเมื่อเล่นได้ย่อมมีคนอยากแก้มืออะไรต่างๆทรัพย์สินเสียหายไม่มีใครเชื่อถือเพื่อนฝูงดูหมิ่นอ่าอะไรอย่างเงี้ย คือการพนัน ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วอันนี้รู้อยู่เนาะ คบคนชั่วเป็นมิตรอ่าอันนี้สำคัญเขาบอกคนเราเนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไงขึ้นอยู่กับสังคมเพื่อนสังคมที่เราเติบโตมาถ้าอยู่ในสังคมที่ดีก็มักจะ ตามตามกันไปในสิ่งที่มันดีแต่ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนที่แบบไม่ดีอ่ะแล้วหลายคนถ้าเกิดไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ถ้าจิตใจ เอ็นเอียงไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนชวนไป อ่าไปทำนู่นทำนี่เพื่อนชวนไปเสพยาเพื่อนชวนไปเล่นการพนันเพื่อนชวนไปเที่ยวผู้หญิงเพื่อนชวนไปขโมยของอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ก็ตามกันไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการมีเพื่อนดีคือเรื่องที่ดีนะครับก็ให้ดูว่าเพื่อนที่เรามีตอนนี้มันดีหรือเปล่า ต่อมาครับเกียจคร้านการงาน อย่างเนี้ยสั่งงานไป มีเวลาไหมมีทำได้ไหมได้แต่ขี้เกียจไม่ยอมทำสักทีแล้วก็จะมาทำตอนเวลาครูเขาเร่ง อ่าตอนใกล้จะครบกำหนดงานอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บ่นแต่ว่าครูว่างานเยอะงานเยอะเออนั่นแหละ นะครับ อ่าต่อมาครับคุณประโยชน์ของการละเว้นอบายมุขไม่เสียทรัพย์โดยเปล่าประโยชน์ไม่หมกมุ่นนี่ฮะชีวิตตกต่ำ คือ คือถ้าเราเว้นจากสิ่งที่ครูพูดมาได้นะถ้าใครทำได้ทั้งหมดเลยนะเราเว้นมาไปเลยเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแหละเออ อ่ะต่อมาครับนิโรธ ธรรมที่ควรบรรลุครับ ธรรมที่ควรบรรลุคือความจริงว่าด้วยความดับทุกข์ อ่ะยังไงอ่ะเมื่อเกิดความทุกข์นะครับเมื่อเกิดความทุกข์จากสาเหตุเนี่ยคือเรารู้แล้วเราทุกข์อะไรเราหาสาเหตุแห่งทุกข์แล้วเสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือต้องหาวิธีที่จะบรรลุหาวิธีที่จะดับทุกข์ละเออรู้แล้วทุกข์เรื่องไหนรู้แล้วอะไรทำให้ทุกข์รู้แล้ว เสร็จแล้วนี่ต้องหาวิธีการที่เราจะต้องไม่ทุกข์ละ ก็คือ หาสาเหตุของการดับทุกข์ซึ่งจะพูดถึงหลักธรรมก็จะมีหนึ่งครับก็จะมีสามิสุขกับนิรามิสุขเออหนึ่งสามิสุขก็คือความสุขทางวัตถุหรือความสุขทางเนื้อหนัง คือสัมผัสได้ตัดต้องได้กินได้เออซึ่งคนทั่วไปและศาสนาพุทธจะเรียกว่าคิหิสุขนะครับคือความสุขของชาวบ้านได้แก่ อัตถิสุขโภคสุขอนาคสุขอนวัชสุขอันนี้ไม่ต้องจำหรอกจำก็ไม่ได้มีผลก็คือการที่เราได้มีความสุขที่เราสัมผัสจับต้องได้เออคิดอย่างนั้นเลยนะครับสัมผัสจับต้องได้ทุกอย่างแล้วเรามีความสุข แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะนั่นแหละคือความสุข ต่อมาครับนิรามิสุขคือความสุขที่ไม่อิงวัตถุจับต้องไม่ได้คือสุขทางใจสุขจากความคิดสุขจากความรู้สึกนั่นแหละครับนิรามิสุขอ่าเพราะฉะนั้นให้จำก็คือสามิสุขเนี่ย สิ่งที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้เรามองเห็นเราสัมผัสได้จริงๆกินข้าวอร่อย แฟนหอมแก้ม เออมีความสุขอย่างเงี้ยพ่อแม่ให้เงินพ่อซื้อรถให้นั่นคือความสุข ส่วนนิรามิสุข ก็จะอิงกับความสุขทางกายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความสุขทางกายเกิดขึ้นปุ๊บเราสัมผัสของเรามีความสุขเราได้กินอาหารเรามีความสุขมันก็มาอิงกับความสุขรู้สึกทางใจอีกนะครับหรือบางอย่าง ไม่ได้สัมผัสเลย แต่บางทีเราแค่ แค่ทำสิ่งอย่างๆเอาเราอาจจะแค่ดู ดูคนอื่นเขาแบบทำความดีแล้วเรารู้สึกมีความสุขกับเขาเอออันนั้นอ่ะก็คือไม่อิงวัตถุเป็นความสุขทางใจอย่างเงี้ยหรือบางคนไปวัดทำบุญกลับออกมาแล้วรู้สึกดีว่ะ เอออันนี้ก็เป็นความสุขทางใจนะครับ จิตใจสงบอันนี้เป็นความสุขชั้นสูงนะคือถ้าเกิดสุขได้ทางใจแล้วสูงเพราะว่าถ้าเกิดสุขทางกายทางวัตถุเนี่ยบางครั้งมันสุขแค่แป๊บเดียวแต่ถ้าใครสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขทางใจได้ทางทางความคิดได้เนี่ยมันจะเป็นความสุขขั้นสูงนะครับเป็นเรื่องของจิตใจ มรรคสุดท้ายแล้วครับ ก็คือธรรมที่ควรเจริญเป็นความจริงด้วยทางแห่งดับทุกข์ก็คือ ถ้าใครปฏิบัติตามก็จะลดความทุกข์หรือแก้ปัญหานั้นได้ทั้งหมดเลยก็คือเริ่มจาก ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมาจนสุดท้ายมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์แล้วคือสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมี อันนี้ เราจะเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาจำไว้นะคำนี้มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง นะครับ คือทางสายกลางเป็นหลักสำคัญในการสอนศาสนาพุทธศาสนาพุทธต้องการให้คนอยู่กลางๆไม่เอ็นเอียงอย่างเงี้ยนะครับบุพนิมิตแปลว่าสิ่งที่เป็นเครื่องหมายสิ่งที่บอกล่วงหน้าพระพุทธเจ้าตัด เปรียบว่าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยย่อมมีแสงเงินแสงทองปรากฏให้เห็นก่อนชั้นใด ในทำนองเดียวกันก่อนที่อริยมรรคหรือมัชฌิมาปฏิปทาจะเกิดเนี่ยจะมีข้อปฏิบัติสำคัญในศาสนาพุทธเกิดขึ้น เหมือนแสงเงินแสงทองฉันนั้นอย่างนี้นะครับอันนี้ผ่านเลยไม่มีอะไรหรอก กัลยาณมิตรก็คือเพื่อนที่ดีนั่นแหละเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีควรมีเป็นแบบไหนน่ารักน่าเคารพน่ายกย่องรู้จักชี้แจงเราให้เข้าใจอดทนที่รับฟังเรา แถลงเรื่องที่มันยากๆลึกลับลึกให้เราเข้าใจได้แล้วก็ไม่ชักจูงเราไปในทางที่เสื่อมเสีย โยนิโสมนสิการก็คือหลักการคิดคล้ายๆวิทยาศาสตร์เลยต้องคิดต้องวิเคราะห์นะครับ ต้องมีเหตุผลอย่างเงี้ยนะครับคือการคิดแบบโยนิโสมนสิการซึ่งศาสนาพุทธก็สอนให้คิดแบบวิทยาศาสตร์มานานมากแล้วนะ ดรุณธรรมหก ความเจริญก้าวหน้าของเยาวชนก็มีเรื่องของรักษาสุขภาพระเบียบวินัยได้เห็นแบบอย่างจากคนดีตั้งใจเรียนทำสิ่งถูกต้องอันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วผู้ภัยเร็วเลยไม่ได้มีอะไร กุลจิรัติธรรมสี่ธรรมที่เป็นเหตุให้ความมั่นคงตั้งอยู่ได้นาน ก็คือสมมุติอะไรจะหมดก็ต้องรู้จักหาเงินจะหมดก็ต้องรู้จักทำงานหามาของเก่าเสียหายก็ต้องรู้จักซ่อมแซมอะไรแบบนั้นแหละครับ ประมาณตนในการใช้เงิน ตั้งผู้มีศีลธรรมให้มาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่เรือนหรือเป็นสามีภรรยาเราคือให้ได้คนที่ดีอย่างเงี้ย กุศลกรรมบทสิบคือทางแห่งการกระทำของผู้ฉลาดหรือคนดี ประพฤติดีทางกายมีอะไรไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามประพฤติดีทางวาจาคือพูดไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อก็ไอ้คำที่ครูผ่านมาแล้วอันนี้คือคำแปล ประพฤติดีทางใจก็ไม่อยากได้ของผู้อื่นไม่คิดพยาบาทมีความเห็นชอบอย่างเงี้ย ต่อมาครับสติปัฏฐานสี่ก็คือที่ตั้งของสติเป็นองค์มรรคข้อหนึ่งในมรรคมีองค์แปดมีสี่ประการพิจารณาเห็นภายในกายพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาพิจารณาเห็นในจิตพิจารณาเห็นในธรรมในธรรม ก็ไม่มีอะไรนี่ครูผ่านไปไวเลยนะครับมงคลสามสิบแปดหลักๆก็คือประพฤติธรรมเว้นความชั่ว การดื่มน้ำเมาอ่ะ สุดท้ายที่เราจำครับประโยชน์ของอริยสัจสี่ครับสอนให้เราไม่ประมาทสอนให้เราแก้ปัญหาด้วยปัญญาและเหตุผลสอนให้เราแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองและก็ช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง จบหน่วยที่สาม